สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็มาแลกกันนะครับว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ ก็ยังคงเห็นตัวแนวร่องมรสุมนะครับผ่านผ่านอยู่ทางด้านภาคเหนือภาคอีสานนะครับไปเข้าสู่พายุโซนร้อนกำลังแรงนะครับหวูติบนะครับอยู่ทางด้านใต้ฝั่งของประเทศจีนตอนล่างนะครับซึ่งพายุตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆจะมีค่อนข้างอย่างหนาแน่นนะครับทางด้านภาคใต้ตอนบนนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สุราษฎร์ธานีนะครับเห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับปกคลุมอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับไม่มีการตรวจพบกลุ่มฝนในช่วงเช้าวันนี้นะครับ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดเลยว่าวัดได้ สามสิบสามจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ สำหรับรายงานปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานถึงที่เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับก็มีฝนกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับมีตกแดงในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับส่วนใหญ่ปริมาณฝนยังคงอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยก็เป็นฝนที่มากที่สุดครับวัดได้ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับฝนก็ยังคงมีเป็นบางพื้นที่นะครับซึ่งทางด้านตอนบนเนี่ยจะมีมากกว่าตอนล่างนะครับซึ่งตอนบนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีเนี่ยฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนทางด้านตอนล่างก็คือบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับซึ่งฝนส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มเข้ามามากขึ้นนะครับในช่วงเวลาบ่ายถึงหัวค่ำนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องระวังอันตรายที่มาจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเวลา บ่ายถึงหัวค่ำนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมนะครับบริเวณอ่าวไทยยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นในทะเลเนี่ย ทางฝั่งออกไปเนี่ยสูงได้ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองมาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า สอง เมตรนะครับ ให้ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับถ้าเห็นกลุ่มฝน ในทะเลเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ ตอนสุดท้ายนี้ครับก็มี การคาดหมายสภาพอากาศในวันข้างหน้านะครับระหว่างที่ สิบสามถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบริเวณทางด้านภาคใต้ ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยฝนก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบของพื้นที่ สี่สิบของพื้นที่ได้ทั้งตลอดช่วงนะครับ เช่นเดียวกันกับทางด้านภาคใต้ของตอนล่างนะครับในช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับและหลังวันที่สิบหกเป็นต้นไปเนี่ยฝนจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ของเราไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่เช้าสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว